สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ ก็จะเป็น EP ที่ 427 นะจ๊ะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะมาให้รับชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นะคะ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 3 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 4 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 7 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 9 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 10 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 11 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 12 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 12 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 13 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่14นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่15นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่21นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 22 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 22 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 23 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 23 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 24 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 24 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 25 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 26 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 27 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 28 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 29 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 30 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่30นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่31นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่31นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่32นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่33นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่34นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่36นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่37นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่39นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่39นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่40นะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่40นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่41นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่41นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่42นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่42นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่43นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่43นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่44นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่44นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่45นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่45นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่46นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่46นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่47นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่47นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่48นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 49 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 49 นะคะ โอเคนะคะก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอจบ EP ที่ 427 จ้า